เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาว สภาพภูมิอากาศของไทย โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบน จะมีอุณหภูมิลดต่ำลง ส่งผลทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น และทำให้ไม้เมืองหนาว ชูดอกออกผล และเจริญเติบโตได้ดีในฤดูกาลนี้ หนึ่งในนั้นคือ นางพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย ซึ่งจะออกดอกในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ และมีปรากฏให้เห็นในสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆ ในหลายอุทยานของประเทศไทย โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อชมความงามของดอกนางพญาเสือโคร่งที่มีมากที่สุดในประเทศไทย มีเส้นทางเที่ยวชมนับตั้งแต่ริมทางหน่วยพิทักษ์ดอยผาตั้ง ขุนกลาง ขุนวาง ซึ่งมีระยะทางกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร ถือเป็นเส้นทางเที่ยวชมความงามของดอกนางพญาเสือโคร่งที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้แก่ หน่วยพิทักษ์ดอยผาตั้ง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บริเวณถนนทางขึ้นและถนนภายในหน่วยพิทักษ์ดอยผาตั้ง มีต้นนางพญาเสือโคร่งปลูกเป็นแนว รวมถึงต้นสน ต้นกุหลาบพันปี ต้นอาซาเลีย และไม้ดอกเมืองหนาวอื่นๆ ซึ่งในช่วงที่ต้นนางพญาเสือโคร่งออกดอก ถนนในบริเวณนี้ก็จะกลายเป็นถนนสีชมพูสดสวย นอกจากนั้นยังมีเรือนประทับแรม ซึ่งเป็นเรือนรับรองพิเศษของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสที่เสด็จมาทรงงานและเยี่ยมเยียนราษฎร บริเวณใกล้กันมีศาลาชมวิวที่สามารถมองเห็นหุบเขาอันเป็นที่ตั้งของบ้านขุนกลาง ซึ่งสามารถมองเห็นการทำนาขั้นบันได และแปลงดอกไม้เมืองหนาวที่กลายเป็นพืชเศรษฐกิจของคนบนพื้นที่สูง ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บริเวณภายในศูนย์มีการตกแต่งภูมิทัศน์อย่างสวยงาม ด้วยสวนดอกไม้และกล้วยไม้ ในช่วงเดือนมกราคมของทุกปี นอกจากจะได้ชมกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์แล้ว ยังได้ชมดอกนางพญาเสือโคร่งสีชมพู ซึ่งบานอยู่ริมทะเลสาบอย่างสวยงาม ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ขุนวาง อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ขุนวาง หมู่ที่สิบ ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในวงล้อมของแนวเทือกเขาอินทนนท์ ประกอบด้วยพันไม้เมืองหนาวนานาชนิด ที่ออกดอกบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาว โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ที่ดอกนางพญาเสือโคร่ง จะออกดอกสีชมพูทั้งต้น ทำให้เกิดภาพที่สวยงามและน่าจดจำ